สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะ Fang อยู่ที่โกดังเก็บรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้ Fang มี Toyota Vios 1.5E ปี 12 นะคะ สีขาวราคา 279,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานคัดเกรด A ราคาถูกนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะคะยางปี 19 ค่ะ เป็นแม็กแท้แม็กเดิมจาก Toyota เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดงค่ะ เบาะก็ใหม่ๆเลย ภายในนะคะจะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แอร์แบบอนาล็อกค่ะ เพดานด้านบนต่างๆนะคะ ก็ใหม่ๆเลยค่ะ น็อตซอกประตูต่างๆนะคะน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้2จุดด้วยค่ะ มาพร้อมไฟทับทิมนะคะ ได้เป็นสปอยเลอร์แบบนี้เลย โลโก้ต่างๆนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ ภายในนะคะจะเป็นคู่มือรถนะคะ แล้วก็สำเนารถค่ะ มีสำเนารถให้นะคะ เพจรถปีรถนะคะ ก็ติดอยู่ชัดเจนค่ะน็อตซอกประตูต่างๆนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ ภายในฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เบาะก็ใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะใหม่ๆนะคะ ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียด ด้านฝากระโปรงท้ายกันบ้างนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ น็อตก็ไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ น็อตเดิมๆเลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาค่ะ ภายในนะคะก็จะมีเป็นถาดท้ายนะคะ ถาดรองสัมภาระให้ค่ะ มีเป็นยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์นะคะ แม่แรงถุงเครื่องมือนะคะ ให้ครบเลยค่ะ รถสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ก็เครื่องยนต์เดิมๆเลยค่ะ เป็นเครื่อง VVTi 4 สูบนะคะ คันหน้าสวยๆแบบนี้เลย รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ คันหน้าสวยๆเลยนะคะ รถสวยรถเดิมนะคะ สวยๆเลย เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ราคาถูก คันนี้นะคะราคา 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้งานไป 140,000 กว่าโลค่ะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อค่ะ ก็สามารถเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลย หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Fang ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ